ใจที่หยุดดิ้น คือใจที่เริ่มเข้าใจชีวิต หลายครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เพราะชีวิตหนักเกินไป แต่เพราะใจของเราพยายามดิ้นตลอดเวลา ดิ้นเพื่อให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่คิด ดิ้นเพื่อไม่ให้ผิดพลาด ดิ้นเพื่อไม่ให้ใครมองว่าเราอ่อนแอ ทั้งที่ความจริง ไม่มีใครหนีความผิดพลาดได้ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอด และไม่มีชีวิตใครเป็นไปตามแผนทุกวัน แต่ใจของเรา ไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ง่ายๆ มันพยายามฝืน พยายามควบคุม พยายามแก้ไขทุกอย่างให้ทันใจ และยิ่งดิ้น ใจก็ยิ่งเหนื่อย ธรรมะไม่ได้สอนให้เรายอมแพ้ชีวิต แต่สอนให้เราหยุดดิ้นในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และใช้พลังกับสิ่งที่ควบคุมได้จริง หลายเรื่องในชีวิตไม่ได้ต้องการให้เรารีบแก้ แต่ต้องการให้เราเข้าใจมันก่อน เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มมองเห็นว่าบางปัญหาไม่ได้เลวร้าย อย่างที่ใจเคยคิด บางสถานการณ์ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเรา แต่มาเพื่อสอนบางอย่าง การหยุดดิ้น ไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการยืนอยู่กับความจริง โดยไม่ต่อต้านมัน เมื่อเราไม่ต่อต้าน พลัง ที่เคยใช้ไปกับการฝืน จะกลับมาอยู่กับตัวเราเอง เราจะเริ่มรู้ว่าควรเดินต่อ หรือควรพัก ควรพูด หรือควรเงียบ หลายคนใช้ชีวิต เหมือนกำลังแข่งกับเวลา ทั้งที่ไม่มีเส้นชัยให้เข้า ยิ่งรีบ ยิ่งพลาด ยิ่งกดดัน ยิ่งหลงทาง แต่เมื่อใจหยุดดิ้น แม้เพียงชั่วครู่ เราจะเริ่มได้ยินเสียงภายใน ที่ไม่เคยดังมาก่อน เสียงที่บอกว่า ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่พร้อม ไม่ผิดถ้าจะพัก ไม่อ่อนแอ ถ้าจะยอมรับว่าตัวเองเหนื่อย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของความท้อ แต่เป็นเสียงของปัญญา ชีวิตไม่เคยขอให้เราแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่เรามักคิดว่าถ้าไม่แบก แปลว่าเราไม่เก่ง ทั้งที่การวางลงบ้าง คือความฉลาดอย่างหนึ่ง เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งใด ควรถือ สิ่งใดควรวาง เราไม่จำเป็นต้องรักษาทุกความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกความคาดหวัง และไม่จำเป็นต้อง พิสูจน์คุณค่าของตัวเองกับทุกคนบนโลกนี้ คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่การไม่ล้ม แต่อยู่ที่การลุกขึ้น โดยไม่เกลียดตัวเอง บางวันที่ล้ม ไม่ได้แปลว่าเราแย่ แต่แปลว่าเราเป็นมนุษย์ เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเอง และความอ่อนโยนนี้ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ ตรงกันข้าม มันทำให้เรายืนได้นานขึ้น คนที่ดุใส่ตัวเองตลอด อาจดูเข้มแข็งในสายตาคนอื่น แต่ข้างในกลับเปราะบาง แต่คนที่รู้จักหยุด รู้จักฟังใจ รู้จักให้อภัยตัวเอง จะมีพลังเงียบๆที่มั่นคงมาก เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะไม่รีบเปรียบเทียบชีวิตกับใคร เราจะรู้ว่าแต่ละคนมีจังหวะของตัวเอง มีภาระของตัวเอง มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน การที่ใครบางคนไปไกลกว่า ไม่ได้แปลว่าเราช้า บางทีเราแค่กำลัง เรียนรู้บทเรียนที่เขาไม่ต้องเจอ และการที่เรายังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิต คือความสำเร็จในตัวมันเอง เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มใช้ชีวิตจากข้างใน ไม่ใช่จากแรงกดดันข้างนอก เราจะเลือกทำสิ่งต่างๆ เพราะเห็นว่าควรทำ ไม่ใช่เพราะกลัวจะไม่ดีพอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ได้ง่ายขึ้น แต่เราจะไม่ยากกับชีวิตเหมือนเดิม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนพยายามมานาน แต่ยังไม่ถึงไหน ขอให้คุณหยุดหายใจลึกๆ และถามใจตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังดิ้นกับอะไรอยู่ แค่เห็นคำตอบ โดยไม่ต้องแก้ ใจก็เริ่มผ่อนแล้ว เพราะทันทีที่ใจหยุดดิ้น การเข้าใจชีวิตก็เริ่มต้นขึ้น และจากจุดนี้ ไม่ว่าคุณจะเดินต่อช้าแค่ไหน คุณจะไม่หลงทางอีกแล้ว และเมื่อคุณไม่หลงทางอีกแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะค่อยๆเปลี่ยนไป คือวิธีที่คุณมอง ความทุกข์ เมื่อก่อน ทุกข์เหมือนศัตรู เหมือนสิ่งที่ต้องรีบหนี รีบลบ รีบทำให้หายไป แต่เมื่อใจหยุดดิ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ไม่เคยตั้งใจทำร้ายใคร มันแค่เข้ามาเพื่อบอกว่า มีบางอย่างในใจที่ต้องการความเข้าใจ หลา ยี่คนใช้ชีวิตเหมือนพยายามทำให้ตัวเอง ไม่รู้สึกอะไรเลย คิดว่าถ้าไม่รู้สึกก็จะไม่เจ็บ แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเป็นคนช้า สอนให้เรารู้สึกอย่างมีสติ ความเจ็บไม่ได้น่ากลัว เท่าการไม่ยอมรับว่ามันเจ็บ เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะกล้า ยืนอยู่กับความรู้สึก โดยไม่ต้องรีบตัดสินมัน เราไม่ต้องรีบบอกตัวเองว่า อย่าคิดมาก ต้องเข้มแข็ง ต้องผ่านให้ได้เร็วๆ เพราะบางเรื่องไม่ต้องผ่าน แค่เข้าใจก็พอ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราชนะทุกวัน แต่ต้องการให้เราเรียนรู้ทุกวัน และการเรียนรู้ที่ลึกที่สุด มักเกิดขึ้น ในวันที่เราไม่ได้เตรียมใจ วันที่ผิดหวัง วันที่สูญเสีย วันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไร ถ้าใจยังดิ้น วันเหล่านี้จะกลายเป็นแผล แต่ถ้าใจหยุดดิ้น วันเหล่านี้จะกลายเป็นครู ครูที่ไม่พูดเสียงดัง แต่สอนลึก มันจะสอนให้เรารู้ว่า สิ่งใดไม่ยั่งยืน สิ่งใดไม่ควรยึด และสิ่งใดควรรักษาไว้ เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของความธรรมดา การได้ตื่นเช้า หายใจได้ มีข้าวกิน มีแสงแดด มีลมหายใจเข้าออก สิ่งที่เคยมองข้าม จะค่อยๆกลับมามีความหมาย ไม่ใช่เพราะชีวิตเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเปลี่ยนมุมมอง เมื่อก่อนเราอาจต้องการให้ชีวิตพิเศษ เพื่อจะมีความสุข แต่เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความพิเศษ แต่อยู่ที่การไม่ต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ หลายคนเข้าใจผิดว่าการยอมรับคือการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้ว การยอมรับคือการหยุดเสียพลังกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เพื่อจะได้มีพลังกับสิ่งที่ควรทำ เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะไม่เอาความผิดพลาดในอดีต มาลงโทษตัวเองในปัจจุบัน อดีตมีไว้เรียน ไม่ใช่มีไว้แบก ความผิดพลาดมีไว้เตือน ไม่ใช่มีไว้ตอกย้ำ และความสำเร็จก็ไม่ควรเอามาแบกเช่นกัน เพราะแม้แต่สิ่งที่เราภูมิใจ ถ้ายึดมากไปก็กลายเป็นภาระใจที่สงบคือใจที่วางได้ทั้งสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดี เมื่อใจหยุดดี นะ เราจะเริ่มเข้าใจคำว่าพอดีพอดีในการทำงานพอดีในการคาดหวังพอดีในการให้และพอดีในการพักชีวิตที่พอดีอาจไม่เวอหวาแต่มั่นคงไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่หลอกตัวเองและเมื่อเรามั่นคง เราจะไม่หวั่นไหว กับคำพูดของคนอื่นง่ายๆคำชมก็แค่คำชมคำติก็แค่คำติ มันไม่ใช่ตัวตนของเราแต่เป็นเพียงเสียงหนึ่ง ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มเลือกฟังเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้ใจเติบโตและปล่อยผ่านสิ่งที่บั่นทอนไม่ใช่เพราะเราไม่สนใจใคร แต่เพราะเราเริ่มสนใจใจของตัวเองใจ ที่ได้รับการดูแล จะมีพลังเพื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นเราจะใจเย็นขึ้นเมตตามากขึ้นและไม่รีบตัดสินใครเพราะเรารู้แล้วว่าแต่ละคน กำลังแบกบางอย่างที่เราไม่เห็นเมื่อใจหยุดดิ้น เราจะไม่ถามชีวิตว่าทำไมต้องเป็นฉันแต่จะถามว่าเรื่องนี้สอนอะไรฉัน และคำถามนี้จะเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นปัญญาถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่และรู้สึกว่าบางคำเหมือนพูดกับใจคุณโดยตรง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะคุณพร้อมจะเข้าใจมันแล้วความเข้าใจ ไม่ได้มาจากการคิดมากแต่มาจากการหยุดคิด ในเวลาที่ควรหยุดขอให้คุณค่อยๆว่างค่อยๆผ่อน และค่อยๆอยู่กับชีวิตไม่ต้องรีบไม่ต้องเทียบไม่ต้องกลัวแค่วันนี้ใจคุณหยุดดิ้นได้มากขึ้นเพียงเล็กน้อยชีวิตทั้งชีวิตก็จะเบาขึ้น มากกว่าที่คุณคิดและเมื่อใจเริ่มเบาขึ้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะสังเกตได้คือการหายใจ ลมหายใจที่เมื่อก่อนเข้าออกไปโดยไม่รู้ตัวจะเริ่มมีความหมายมากขึ้นไม่ใช่เพราะมันพิเศษแต่เพราะคุณเริ่มอยู่กับมัน ลมหายใจเข้า เหมือนการยอมรับชีวิตในแบบที่มันเป็นลมหายใจออก เหมือนการวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจ เมื่อใจหยุดดิ้น ลมหายใจจะกลายเป็นที่พักของใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหน ลมหายใจนี้จะอยู่กับคุณเสมอ ไม่เคยทิ้ง ไม่เคยเร่ง ไม่เคยต่อว่า มันแค่ทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์เหมือนธรรมชาติของชีวิตที่ไม่เคยบังคับเรา แต่เราเองมักบังคับตัวเอง เราบังคับให้ต้องสำเร็จ บังคับให้ต้องเก่ง บังคับให้ต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในอาจเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหว เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะยอมรับว่าการเหนื่อยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าเราใช้ใจมากเกินไป ชีวิตไม่ได้ผิดที่ทำให้เราเหนื่อย แต่เราอาจลืมพัก ต่างหากการพักไม่ใช่การหยุดเดิน แต่เป็นการหยุดฝืน เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะกล้าพัก โดยไม่รู้สึกผิด พักจากการเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่น พักจากการคาดหวัง ว่าทุกอย่างต้องออกมาดี เพราะความจริงคือ ไม่มีใครใช้ชีวิตโดยไม่เคยพลาด และไม่มีใครที่ไม่เคยรู้สึกหลงทาง แม้แต่คนที่ดูเข้มแข็งที่สุดก็เคยมีวันที่ไม่ไหว ต่างกันแค่ว่า บางคนเรียนรู้จะอยู่กับมัน โดยไม่ทำร้ายตัวเอง เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะไม่เร่งให้ตัวเองหายเร็ว เพราะบางแผลไม่ได้ต้องการเวลา แต่น้ำใจ น้ำใจจากตัวเราเอง คำพูดที่อ่อนโยน ที่เราไม่เคยพูดกับตัวเอง จะเริ่มดังขึ้นในใจ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆไปก็ได้ วันนี้ทำได้เท่านี้ก็พอแล้ว คำพูดธรรมดา เหล่านี้มีพลังมากกว่าที่คิด มันไม่ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่ทำให้ใจไม่พังไปก่อน เมื่อใจไม่พัง เราจะมีแรงจัดการกับชีวิต ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ เมื่อใจหยุดดิ้น เราจะเริ่มมองเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่เคยมีก็อาจจากไป สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมา ก็อาจเข้ามา ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก มีแต่การเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเข้าใจจุดนี้ ใจจะไม่ยึดจนเกินไป เราจะรักโดยไม่ครอบครอง ทำโดยไม่คาดหวังเกินเหตุ ให้ โดยไม่หวังการตอบแทนเพราะเราเริ่มรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเวลาของมัน และเมื่อถึงเวลามันก็ไปความสงบไม่ได้เกิดจากการควบคุมแต่เกิดจากการยอมรับเมื่อใจหยุดดิ้นเราจะเริ่มฟังชีวิตแทนที่จะอ้างชีวิตฟังร่างกายฟังความรู้สึกฟังความเหนื่อยฟังความต้องการที่แท้จริงบางทีสิ่งที่ใจต้องการไม่ใช่ความสำเร็จแต่เป็นความเข้าใจไม่ใช่คำชมแต่เป็นการไม่ถูกกดดันไม่ใช่คำสอนยากๆแต่เป็นการมีใครสักคนนั่งอยู่ข้างๆโดยไม่ตัดสินและวันนี้คุณกำลังทำสิ่งนั้นให้กับตัวเองด้วยการฟังโดยไม่เร่งโดยไม่หนีนี่แหละคือการภาวนาในชีวิตประจำวันไม่จำเป็นต้องนั่งนิ่งไม่จำเป็นต้องเงียบแค่รู้ตัวในสิ่งที่กำลังเป็นเมื่อใจหยุดดิ้นเราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบทุกอย่างบางคำถามมีไว้ให้เราอยู่กับมันไม่ใช่เพื่อหาคำตอบแต่เพื่อให้เราอ่อนโยนขึ้นและเมื่อเราอ่อนโยนเราจะไม่ทำร้ายตัวเองหรือใครแม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์เราก็ยังมีคุณค่าแม้ในวันที่ล้มเราก็ยังคู่ควรกับความเมตตาขอให้คุณค่อยๆกลับมาอยู่กับลมหายใจถ้าวันนี้ยังไม่ดีก็ไม่เป็นไรแค่ยังหายใจอยู่ก็ยังมีโอกาสเสมอไม่ต้องรีบลุกไม่ต้องรีบเปลี่ยนไม่ต้องรีบเก่งแค่วันนี้ใจคุณไม่ดิ้นรนเท่าเดิมก็เพียงพอแล้วและถ้าพรุ่งนี้ยังมีวันที่หนักก็ขอให้คุณจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องผ่านทุกอย่างด้วยความเจ็บปวดคุณสามารถผ่านด้วยความเข้าใจชีวิตอาจไม่ง่ายแต่ใจคุณไม่จำเป็นต้องหนักค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆเป็นและอยู่กับลมหายใจนี้อย่างอ่อนโยนเพราะในทุกลมหายใจยังมีพื้นที่ให้ใจได้พักเสมอ